Himeji Castle ปราสาทฮิเมจิ ปราสาทฮิเมจิในเมืองฮิเมจินั้นนับว่าเป็นปราสาทที่มีความสวยงามมากที่สุดในญี่ปุ่นอีกแห่ง แต่กลับแฝงไว้ด้วยความหลอนที่ขึ้นชื่อลือชาของญี่ปุ่นเป็นอย่างมากจากเรื่องราวของซารายาชิกิหรือผีนับจาน ซึ่งราวราวความหลอนนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยเอโดะ เมืองหญิงรับใช้ในปราสาทที่ชื่อว่าโอกิกุ ซึ่งวันหนึ่งเธอเกิดไปรับรู้แผนการร้ายของเจ้านายตัวเองเข้า ก่อนที่จะเผลอไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับคนรักของเธอฟัง ซึ่งคนรักของเธอนั้นเป็นซามูไรของฝั่งตรงข้ามเจ้านายของเธอ ทำให้แผนการของเจ้านายเธอนั้นต้องประสบกับความล้มเหลว และหลังจากนั้นเจ้านายของเธอก็ล่วงรู้ว่าความลับนั้นรั่วไหลไปจากเธอนั่นเอง จึงได้วางแผนให้เธอนำจานที่มีค่าออกไปทำความสะอาด และได้ขโมยจานออกไปหนึ่งใบ และใส่ร้ายเธอว่าทำจานอันมีค่าหายไป จากนั้นก็นำเธอไปประหารชีวิตและทิ้งศพลงไปที่บ่อน้ำภายในปราสาทนั่นเอง หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็จะมีผู้คนในปราสาทได้ยินเสียงของผู้หญิงนั่งนับจานจากใบที่ หนึ่งถึงเก้า หลังจากสิ้นสุดการนับที่ เก้า แล้วก็จะร้องไห้เป็นเสียงโหยหวนอย่างมาก และมีคนพบเห็นดวงไฟออกมาจากบ่อน้ำ นับว่าเป็นเรื่องเล่าแสนคลาสสิกอย่างมากของญี่ปุ่น